สวัสดีครับพบกับผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคที่สาขาพระประแดงนะครับวันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูกับเจ้าตัวยอดฮิตนะครับที่เป็นกระบะแคปและขายดีของทางฟอร์ดเช่นเดิมนะครับด้านหลังเลยครับไม่ต้องรอช้าเลยกับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ที่เป็นสีดำคันนี้ดุๆคันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้แต่งเต็มทุกอนูนะครับไม่ว่าด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้านหลังแล้วก็ภายในด้วยนะครับบอกราคาขายก่อนครับคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับเครื่องยนต์แน่นอนครับเป็น สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับรุ่น เอ็กซ์ Plus เช่นเดิมนะจะเป็นแต่เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผมมาดูกันนะครับชุดแต่งของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus มีอะไรบ้างนะครับที่เห็นได้ชัดเลยคือด้านหน้าในเรื่องของไฟนะครับถอดไฟเดิมออกเลยนะครับเปลี่ยนโคมไฟใหม่มาเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light พร้อมกับไฟกระพริบแบบนี้นะด้านในนะครับไฟหรี่ที่เห็นเป็นสีแดงนี้สามารถเลือกสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงแบบนี้หรือว่าสีน้ำเงินหรือสีขาวก็ได้นะครับวงแหวนนะครับที่อยู่ตรงกรอบไฟหรี่ตรงนี้สามารถเลือกได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้หรือว่าเป็นแบบกลมก็ได้นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมแล้วนะครับแต่ตัวไฟหรี่เราแยกโคมออกมานะครับตัวไฟหรี่ปกติจะเป็นสีออกชาๆนะสีเหลืองๆนะอันนี้เราเปลี่ยนเช่นเดียวกันให้เข้ากับตัวโปรเจคเตอร์คือไฟสีขาวนั่นเองนะครับ ถัดมาเรื่องของกระจังหน้านะครับได้เห็นเด่นชัดก็อีกอย่างหนึ่งกระจังหน้าตัวนี้เราถอดชุดเดิมออกเลยโลโก้ฟอร์ดออกนะครับเปลี่ยนเป็นฟอนต์ F O R D ตัวนี้นะครับฟอนต์ตัวนี้ก็เช่นเดิมสามารถเลือกสีได้นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดขอบสีแดงแบบนี้พร้อมกับไฟสิวด้านบนสามจุดเช่นเดิมในนี้นะครับกระจังปี สองพันยี่สิบสาม ก็ดีตรงที่ว่ากระจังมีขนาดใหญ่นะครับสามารถดักลมระบายอากาศในห้องเครื่องได้ดีด้วยนะครับ มาอีกอย่างหนึ่งนะครับเด่นชัดก็คือกันชนหน้าเหล็กแบรนด์ยอดฮิตแบรนด์ Hamer นั่นเองนะครับตัวนี้ก็มีข้อดีนะครับในเรื่องของความดุดันนะครับความแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเฉี่ยวหรือว่าจะชนนะครับก็จะมีความแข็งแรงกว่าพวกที่เป็นไฟเบอร์นะครับตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นเหล็กแบบนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของเจ้าตัวไฟสองดวงแบบนี้ไฟด้านซ้ายตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับพร้อมกับห่วงลากจูงหรือตะขอลากจูงที่เป็นแบบเหล็กหล่อแบบนี้เลยนะสองข้างตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับทั้งสองข้างเลยและอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานฟอร์ดนะเจ้าตะขอลากจูงตัวนี้เราไม่ได้ถอดออกนะครับเพราะตัวนี้เราเชื่อมมาจากคัสซีจากโรงงานนะตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เท่าทั้งหมดสามจุดเลยนะสองข้างซ้ายขวาแล้วก็ตรงนี้นะตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผม มาต่อที่ฝากระโปรงกันบ้างนะครับฝากระโปรงก็เป็นในเรื่องของสกู๊ปฟิตที่มีขนาดใหญ่ทรงยอดฮิตนะครับก็คือสกู๊ปฟิตรูปม้าเองที่เป็นม้าแดงแบบนี้นะครับให้มันรับกับตัว ฟอนต์ด้านหน้าที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะตัดเป็นสีดำด้านกับสีดำเงาแบบนี้นะครับตัวสัตว์สามารถเลือกได้นะไม่ว่าจะเป็นม้ากระทิงหรือแรดก็เลือกได้นะครับ มาต่อกันที่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวพูดถึงช่วงล่างด้านหน้าก่อนนะครับตัวนี้เป็นปีกนกอิสระสองชั้นนะครับพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ระบบช่วงล่างด้านหน้าก็จะมีในเรื่องของเบรกดิสเบรกทั้งหมดสองล้อนะเป็นล้อหน้านะครับด้านหลังเป็นดำนะแล้วก็มี เอ บี เอส ให้กับลูกค้านะครับในเรื่องของความปลอดภัยของ Ford แน่นอนครับหายห่วงเลยนะครับมาดูกันที่ล้อกันบ้างอ่ะ ล้อก็เป็นขนาดขอบสิบหกนิ้วนะครับตัวนี้ของเดิมก็เป็นสิบหกนะแต่ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นสิบหกเพิ่มแก้มยางให้หนาขึ้นนะครับเพื่อให้รถดูออฟโรดมากขึ้นนะครับตัวนี้เป็นแม็กของแวมไพร์นะครับตัดดำนะฮะดำแดงแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ยอดฮิตนะลูกค้าจะเอาเป็นดำล้วนหรือดำเงินก็ได้นะตัวแม็กแวมไพร์ลายนี้มีให้เลือกทั้งสามสีนะจะเป็นดำล้วนหรือสีแดงหรือว่าสีเงินลูกค้าเลือกมาได้นะครับตัวนี้มีให้เลือกอยู่นะแล้วส่วนตัวยางนะครับก็จะเป็นยางแบบ Monster เอ ที สาม ตัวนี้สามารถลุยได้ไม่ว่าถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะครับตัวนี้ขนาดยางจะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะตัวนี้ถึงจะเป็นแม็กขอบสิบหกแต่เรามีขยายตัวความหนาของตัวยางขึ้นมาเนี่ยทำให้ดูรถไม่ดูเตี้ยนะสูงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ด้านข้างก็มีสติกเกอร์ให้เลือกมากกว่า สี่สิบ ลาย แต่อันนี้ลูกค้าเหมือนกับว่าออกแบบเองนะครับก็เอามาให้เราตัดแล้วออกแบบได้นะเรามีช่างแปะแล้วก็ออกแบบอย่างมืออาชีพด้วยนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานอย่างหนึ่งไฟเลี้ยวนะครับมีไฟเลี้ยวที่ติดมากับกระจกมองข้างแล้วนะครับตัวเลนส์ก็สามารถเป็นปรับแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับคิ้วกันสาดมีให้ทั้งหมดสี่ชิ้นไม่ว่าจะเป็นคนขับช่องแคบเรามีให้หมดสี่ชิ้นฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่สิบ หกสิบหรือว่าแปดสิบลูกค้าสามารถเลือกได้ด้านบนก็เป็นในเรื่องของเจ้าตัวราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับตัวนี้แปะเป็นกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนี้ติดเพื่อความสปอร์ตและก็สวยงามเท่านั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งด้านข้างก็เป็นคิ้วล้ออ่ะมาดูคิ้วล้อก่อนลืมแจ้งไปคิ้วล้อตัวนี้เป็นขนาดหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับตัวนี้เป็นหมุดสแตนเลสอย่างดีไม่ขึ้นสนิมหมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับแปะหมุดหลอกนะตัวนี้เก็บงานด้วยซิลิโคนด้านบนอย่างดีน้ำไม่เข้าวิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะเพราะเรายึดน็อตตัวล่างจากซุ้มล้อซุ้มเดิมนะตัวนี้วิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับบันไดเหยียบขึ้นข้างมีให้เรียบร้อยนะครับด้านบนก็เป็นเจ้าตัว roll bar เหล็กแบบแขนยาวแบรนด์ Outlander ยอดฮิตนะครับ จี ที Outlander ตัวนี้จะมีข้อดียังไงนะครับสามารถ option เพิ่มในเรื่องของตะแกรงสัมภาระตัวรูตัวนี้ได้นะครับมีมือจับด้วยนะถ้าใครนั่งด้านหลังนะครับก็สามารถจับตัวนี้ได้นะวิ่งยังไงรถแรงยังไงนะครับจับตัวนี้ก็ไม่หลุดนะไม่ร่วงด้วยนะครับส่วนฝาถังทำงานควบคู่กับตัว central lock เป็นแบบ pop-up นะครับปลดล็อกโดยที่ปลดล็อกจากประตูเสร็จปุ๊บแล้วก็มากดตัวนี้นะน้ำมันสามารถเติมได้เป็น บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ แต่ขอให้เป็นดีเซลนะครับผมช่วงล่างด้านหลังเป็นแหนบซ้อนนะครับเป็นแหนบซ้อนตัวนี้บรรทุกได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับแต่ปี สองพันยี่สิบสาม จะมีข้อดีในเรื่องของโช้คตัวนี้เราอยู่จากนอกแคสซีแล้วทำให้เราทรงตัวได้ดีมากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเรายืนอย่างนี้นะครับโช้คเดิมปกติทั่วไปนะครับแต่แต่ตอนนี้เราขยายมาตรงนี้ทำให้เรามีความมั่นคงขึ้นนะในเรื่องของการเข้าโค้งหรือการเข้าถนนก็ยิ่งดีมากขึ้นด้วยนะครับ มาต่อที่ด้านหลัง ไฟท้ายจากฮาโลเจนนะครับ เราเปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ สังเกตได้เลยตัวนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนตัวท็อป เจ้าตัว Wildtrak อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยอะไรพวกนี้เป็นแบบ Full แอล อี ดี ด้วยนะครับ ด้านท้ายมีกาบฝาท้ายให้นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ F O R D คำว่า Ford เว้นตรงนี้ไว้นะครับ เว้นไว้ทำไมนะครับ ออปชันอีกอย่างหนึ่งครับ ติดกล้องโลโก้ให้กับลูกค้านะครับ ปกติมีนะ นี่เราติดกล้องโลโก้ให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ เวลาถอยภาพก็จะไปขึ้นหน้าจอ หน้าจอกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้วของเรานั่นเองนะครับ เพิ่มความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคำว่า Ranger ที่เป็นแบบ สาม มิตินะครับ แปะแบบนูนๆแบบนี้ ลูกค้าบางท่านไม่ชอบแบบนูน เอาเป็นสติกเกอร์ก็แจ้งมาได้นะครับ ก็แปะไปก็จะไม่นูนแบบนี้นะ แต่ถ้าชอบเป็น สาม มิตินี้ก็แนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับกันชนท้ายที่เป็นแบรนด์ของ Delta เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบนี้นะครับ Delta มีข้อดียังไงครับ มีการเข้ารูปที่มุมค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็มีเพิ่มออปชันนิดๆหน่อยๆนะครับ ในเรื่องด้านมุมเราสามารถเหยียบขึ้นในช่องนี้ก็ได้นะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงที่ให้ไปทั้งหมดสอง สองข้างแบบนี้เลย ห่วงโอเมก้ามีข้อดียังไงครับ เป็นเหล็กอย่างดีครับ เหล็กหนาแบบนี้ แล้วลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ ไม่ชอบสีแดง เดี๋ยวบอยพ่นเป็นสีดำหรือสีอะไรก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลือก มาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าแต่งการทุกอนูนะ ก็คือยันถึงนอกรอบคันแล้วก็ด้านในด้วย อ่ะอย่าลืมบอกไปเนี่ย มีเบ้ารองกันรอยให้ด้วย ครบนะ แคปเป็นแบบ Open Cab เปิด เก้าสิบ องศานะครับ เป็นลิขสิทธิ์แบรนด์แรก ๆ เลยที่เป็นแคปที่เปิด เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ ให้กล้องเดินเข้ามาเลยนะครับ เรามีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้หนังเราเดินได้เป็นสีดำนะ ปกติเราจะเห็นเป็นสีแดงหรือสีอะไร อันนี้ลูกค้าคุณโทนดำนะ ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเดินได้สีดำนะครับ แน่นอนในเรื่องของหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอสีแบบนี้ละ อ่า หน้าจอ ที เอฟ ที เป็นหน้าจอสีแบบนี้สวยงามนะครับ พร้อมกับตัวหน้าจอกลางที่เป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายนะ พวงมาลัยแน่นอนครับ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแบบ e-pass นะครับ ตัวนี้ก็มีข้อดีในเรื่องของความแม่นยำนะครับ ก็ให้ความแม่นยำในการเลี้ยวตอบสนองอ่าในเรื่องของการเลี้ยวได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม อ่าให้ดูด้านข้างอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปนี่ ในเรื่องของเจ้าตัวกระจกที่ปรับลงลดขึ้นนะ ตัวนี้เป็นแบบออโต้ด้วยนะฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นแบบไฟฟ้าที่ให้ดูคือเป็นแบบไฟฟ้านะ ไม่ใช่แบบหมุนแล้วนะครับ มือบีบเปิดประตูก็เป็นแบบใหม่นะครับ เป็นดีไซน์แบบบีบด้านใหม่นะครับ โอเค วันนี้บอยพามาดูทั้งภายนอกภายในแต่งทุกอนูของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาหาบอยดูหรืออยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาพระแดงนะ บอยยินดีให้บริการนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากให้พาไป test ข้างนอกก็ยินดีนะครับ วันนี้บอยจะแนะนำโปรโมชั่นดีๆให้แล้วกัน วันนี้บอยชาโคต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ